Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ อาจทำให้ร่างกายของคุณอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะไต อวัยวะสำคัญที่ช่วยกรองสารพิษ และรักษาสมดุลในร่างกาย แต่เมื่อไตของคุณทำงานหนัก อาจทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย สมรรถภาพลดลง และส่งผลต่อคุณภาพชีวิต Life Origin พัฒนาสูตรด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เช่นขิง กระชายดำ เถาวัลย์เปรียง และสมุนไพรพรีเมียม เพื่อช่วยบำรุงไต ฟื้นฟูพลังงาน และเสริมสมดุลให้ร่างกาย เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล ร่างกายของคุณจะกลับมาแข็งแรงสดใส พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย Life Origin สุขภาพที่ดี เริ่มต้นจากไตที่แข็งแรง
ป้าเปิ้ลเป็นคนมีปัญหาสุขภาพค่ะ ก็จะมีพวกความดันเบาหวานหัวใจ วันวันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องกินยาหลายเม็ด ก็กลัวจะเสี่ยงเป็นโรคไตเสื่อมเข้าสักวันค่ะ กลัวเรื่องไตเสื่อมเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าปัญหามาจากการปัสสาวะบ่อย ป้าเปิ้ลเป็นคนที่มีปัญหาอันนี้คือน่าอายอะค่ะ ก็คือเป็นคนที่ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะขัด โอ้ยมันลำบากไปหมดเลยค่ะ เขาก็แนะนำค่ะ ให้เราทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Life Origin นี่แหละค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ จะช่วยบำรุงเรื่องไต เรื่องปัสสาวะ แล้วก็บำรุงร่างกายด้วยค่ะ หลังจากได้ทานไปสักระยะหนึ่งนะคะ ป้าก็รู้สึกว่าอาการปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด ปัสสาวะไม่สุด ดีขึ้นมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Life Origin ที่ทำให้ป้ากลับมาเป็นคนเดิม ที่มีความสุขได้อีกครั้งค่ะ
มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะกับสุดยอดสมุนไพรนะคะ และสารสกัดอีก สิบเอ็ด ชนิด ถูกรวบรวมมาในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบแคปซูลกับ Life Origin บำรุงไต
เรื่องการดูแลไตใส่ใจไตของเราเป็นเรื่องของสุขภาพที่หลายคนก็กังวลใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบแคปซูลจาก
อืม
Life Origin ที่ช่วยในการใส่ใจไตของคุณได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ตัวนี้คือที่สุดของทุกศาสตร์ครับ
และความพิเศษคุณผู้ชมคะถ้าสั่งซื้อในรายการสดๆตอนนี้ หนึ่ง กระปุก เราแถมเพิ่มให้คุณฟรีทันทีอีก หนึ่ง กระปุกเท่ากับว่าวันนี้รับไปเลย สอง กระปุก หกสิบ แคปซูลคุณผู้ชม ราคารวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาทันในรายการสดๆตอนนี้ คุณจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้อยู่กับชัยและพลอยรี่ในรายการนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเราเจอกันในเรื่องของการใส่ใจดูแลตัวเราเองนะครับเพื่อให้คุณภาพชีวิตจากวันนี้ต่อไปเราจะได้มั่นใจว่าอยู่แล้วเรามีความสุขจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่มาจนถึงอายุปูนนี้แล้วก็ต้องบอกว่าความเสื่อมของร่างกายมันถามหาโดยสม่ำเสมอครับการใส่ใจมาโดยตลอดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราลงทุนได้ก่อนเราก็สามารถที่จะไว้วางใจตัวเราได้ว่าอย่างน้อยร่างกายเราจะคงมีความแข็งแรงและใช้ได้จนถึงบั้นปลายชีวิตด้วยสิ่งหนึ่งที่หลายคนกลัวยามที่เข้าสู่วัยทองยามที่เข้าสู่ความเป็นสวนั่นคือเรื่องของไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลยและมากไปกว่านั้นก็คือว่าค่ารักษาพยาบาลนั้นแพงแพงมากเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเช็คความเสี่ยงกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าด้วยพฤติกรรมการกินการอยู่การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันทำให้ตัวเราเองอ่ะคุณผู้ชมเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของไตมา
อืม
checklist กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่ารู้สึกว่าร่างกายมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมันแทบจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเลยหรือเปล่าสองปัสสาวะเยอะผิดปกติพี่ชายคนเราเข้าห้องน้ำปัสสาวะมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ถ้าเข้าทีๆเข้าบ่อยๆไม่ใช่เสี่ยงแค่โรคเบาหวานนะ
อ่า จ้ะ อ่า
ไตของเรามันก็กำลังร้องขอชีวิตมันก็กำลังทำงานหนักอยู่เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้อาการปวดเอวปวดร้าวสีข้างต่างๆที่เกิดขึ้นลงไปแม้กระทั่งถึงขาหนีบเลย
อืม อ่า อืม
ก็มีส่วนและอีกหนึ่งข้อสังเกตคืออาการเท้าบวม
จ้ะ
ขาบวมอันนี้เราจะเห็น
อืม อืม
ในผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเป็นโรคไตแล้วจะเห็นอาการบวมได้ชัดเจนมากๆคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงนะคะคนที่สุ่มเสี่ยงก็คือแน่นอนล่ะสูบบุหรี่จัดๆดื่มแอลกอฮอล์หนักๆไตของคุณก็ทำงานหนักเช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งสูบบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์นี่คือตัวเร่งเลยนะครับที่ทำให้ทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายลงครับแต่วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเรานะครับบอกได้เลยว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่สามารถใส่ใจไตของคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งชมรายการอยู่นี่แหละได้เป็นอย่างดีกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูลนะครับ
อืม อืม ค่ะ
Life Origin หนึ่งกระปุกนะบรรจุสามสิบแคปซูลนะครับวันนี้กระปุกน่ารักเป็นมิตรในการใช้งานด้วยนะหนึ่งกระปุกปกติเนี่ยคือเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้พิเศษสุดๆเลยโทรสั่งกับเราในรายการสดตอนนี้ซื้อหนึ่งกระปุกเราแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกด้วยรับไปถึงสองกระปุกนะครับหกสิบแคปซูลราคารวมจริงๆต้องจ่ายตามท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้พิเศษจริงๆนะรู้จักกันครั้งแรกผ่านทางรายการก็จัดไปให้สองกระปุกนี้หกสิบแคปซูลแต่จ่ายเพียงแค่แปดร้อย เก้าสิบ บาท ของมีจำนวนจำกัด ยกหูโทรศัพท์แล้วโทรด่วนตอนนี้ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลากลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำทั้งคืน ตื่นมาร่างกายก็อ่อนเพลียทำอะไรก็เหนื่อยง่าย วันหนึ่งเพื่อนมาหาเราที่บ้าน เราก็เล่าอาการให้เขาฟัง ว่าร่างกายเราอ่อนล้าอ่อนเพลียมาก กลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพื่อนๆในวง มีใครเป็นอาการแบบนี้บ้าง เขาก็คุยกันอาจจะเสี่ยงเป็นโรคไต มีเพื่อนคนหนึ่งก็ลองแนะนำผลิตภัณฑ์ Life Origin เขาบอกว่ามีส่วนช่วยดูแลไตและบำรุงร่างกาย เขาเองก็ยังกินอยู่สุขภาพร่างกายก็คล้ายๆกับเรา เราฟังดูแล้วก็เลยซื้อมากินตามเพื่อนบ้าง หลังจากทานมาได้ระยะหนึ่งก็รู้สึกได้เลยว่านอนหลับดีขึ้น ไม่ต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆ เหมือนแต่ก่อน ร่างกายก็สดชื่นขึ้น ไม่อ่อนล้าอ่อนเพลียแล้ว ตอนนี้ผมใช้ชีวิตมีความสุขมากๆเลยครับ ใครที่มีอาการแบบผมแนะนำให้ลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Life Origin แล้วคุณจะมีความสุขแบบผมครับ
วันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ครับต้องขอต้อนรับคุณแบงค์ครับ สวัสดีคุณแบงค์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
ะ
บ
คุณแบงค์เอาจริงอ่ะเรื่องไตเราก็เรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับเขาก็บอกว่าไตมีส่วนช่วย
ครับ ใช่
อืม
คือเรื่องของการกรองของเสียออกจากร่างกายทำงาน
ค่ะ
ครับ
หนักเกินไปร่างกายก็มีผลกระทบด้วยเราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าไตเริ่มมีปัญหาแล้วอะครับ
ครับ คือจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ภาวะไตเสื่อมเนี่ยส่วนมากมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่แบบมีอายุหน่อยหรือเริ่มเข้าสู่วัยทองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
กลุ่มเนี้ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคไตเสื่อมแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ
คราวนี้มันมีวิธีสังเกตอาการได้ง่ายๆเลยก็คือดูว่ามันเป็นสิบสัญญาณเนี่ยฟ้องไตเสื่อมเนี่ยก็ลองมาเช็คพร้อมกันกับผมทีละข้อ
อืม ครับ อ่ะ
สัญญาณแรกนะครับก็คืออาการปัสสาวะบ่อย
อืม อ่า
หรือว่าแบบฉี่เป็นฟองหรือฉี่ติดขัดอาการที่สองก็คือมีความดันสูงนะครับข้อที่สามคือมีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย
อืม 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 อืม
ง่วงนอนตอนกลางวันอารมณ์เหมือนนอนยังไงก็ไม่พอ
ค่ะ
เออ
เนี่ยแหละเป็นสัญญาณของไตเสื่อมนะครับ
อืมฮึ
อย่างที่สี่คือขี้หงุดหงิดโมโหง่ายปรี๊ดง่าย
อืม
อาการที่ห้าคือปวดเมื่อยตามตัว
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณหลังแล้วก็บั้นเอวหรือท้องน้อย
อืม
อื ม
คราวนี้อาการที่หกก็คืออาการบวม
อืม
สังเกตง่ายๆก็คือตื่นมาตาบวม
อืม
ตัวบวมหนังตาบวม
อืม
หรือว่าขาหน้าแข้งอะไรเท้าบวมพวกนี้ผิดปกติโดยเฉพาะช่วงเวลาเช้าอาการที่เจ็ดก็คือปวดหัวเวียนหัวไม่มีแรง
ครับ อืม
อืม
ใจสั่นหรือว่าเป็นลมง่าย
อืม
ค่ะ
นะครับ อาการที่แปดคือชาอันนี้เจอบ่อยมาก
อืม
ครับ
ก็คือชาปลายมือปลายเท้า
ค่
อืม
โดยเฉพาะช่วงเวลาเช้าๆขยับแล้วดีขึ้น
ะ
อืม
อาการที่เก้าก็คืออาการเบื่ออาหารนะครับไม่ค่อยอยากอาหารเลยถึงเวลาอาหารแล้วไม่หิวอย่างเงี้ยอาการสุดท้ายดูที่ผิวหนังก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผิวหนังเนี่ย
อืม
มันจะซีดขาวเหมือนกระดาษ
Checklist ตามคุณแบงค์ที่ว่ามาเนี่ยเอาจริงอะส่วนใหญ่อาการจะไปตกกับวัยสววัย่ผู้สูงอายุซะเยอะนะแต่อยากจะบอกว่าเราอยู่ในยุคที่วิทยาการมันเข้าถึงจริงไหมของทุกอย่างตัวช่วยหลายๆตัวเองโดยเฉพาะ
ใช ถูกต้อง อา
Life Origin แบบนี้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบแคปซูลเนี่ยที่ผ่านการสกัดมาเป็นที่เรียบร้อยต้องถามคุณแบงค์เพิ่มเติมว่าในการใช้งานของ Life Origin แบบนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีอะไรที่พิเศษกับการใส่ใจไตตามท้องตลาดบ้างครับ
มันมีหลายอย่างเลยอย่างแรกคือด้วยจำนวนของสมุนไพรที่บำรุงเนี่ยมันมีมากถึงสิบเอ็ดชนิดเลย
อืม โอ้โ
ว้าวเยอะ
ซึ่งมันถือว่า
ห
มาก
มันเยอะมากเลย
เออ
ค่
อืม
นะครับเมื่อเทียบกับไอ้พวกที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป
ะ
ครับผม
อย่างที่สองคือแต่ละตัวเนี่ยมันมีเขาเรียกมันมีคุณสมบัติในการช่วยดูแลเรื่องของไตคือจริงๆถ้าพูดโดยรวมอ่ะไอ้สมุนไพรทั้งสิบเอ็ดอย่างเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะเขาเรียกดูแลได้ครอบคลุมทั้งสามจุดที่เกี่ยวข้องกับไต
มีอะไร
อ๋อ
นะครับจุดแรกคือมันช่วยเรื่องของการบำรุงไตบำรุงหัวใจแล้วก็เรื่องของการชะลอวัยแก่ช้า
บ้างครับสามจุดสามฟังก์ชันดังกล่าว อ่
ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็จะมีหลายตัวอย่างไอ
า
sea buckthorn ตัวเนี้ย
ครับ
มันจะอุดมไปด้วยพวกสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ดังนั้นมันช่วยเรื่องของการชะลอวัยชะลอแก่แล้ว
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็ช่วยเสริมสร้างสุขภาพไตให้แข็งแรง
ครับผม
ค่ะ
ฮอทอนอย่างเงี้ยมันช่วยในการบำรุงหัวใจเพิ่มการไหลเวียนของเลือด
อื
อืม
ม
ลดอาการใจสั่นแล้วก็เหนื่อยง่ายได้
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีถั่วดาวอินคา
ครับผม
ตัวนี้มันช่วยมันมีกรดไขมันโอเมก้าสามหกเก้าพวกนี้เยอะ
โอเมก้าเยอะอืม อืม
ดังนั้นมันช่วยบำรุงพวกสมองแล้วก็ระบบประสาทแล้วก็ระบบการทำงานของของหัวใจด้วย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการบำรุงไตโดยตรงนะครับมันช่วยในการขับปัสสาวะป้องกันภาวะไตเสื่อมแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็เรื่องของต่อมลูกหมากโตมัน
อืม อ่า โอ
อืม
ครอบคลุมด้วย
้โอเค
ช่วยเขาได้อีกนะ
องค์รวมได้อีกเนาะ
ใช่
ค่ะ
เออ
แล้วก็ตัวต่อมาคือกรดขี้แมว
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้มันมีคุณสมบัติในการบำรุงให้ไตแข็งแรง
อืม
ตับแข็งแรง
อืม
แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายทั้งหมดเลย
อ
ครับผม
นะครับอันนี้
า
อ่า
ก็เรื่องของการบำรุงไต
ฟังก์ชัน
ครับผม
นะครับฟังก์ชัน
ที่หนึ่งนะอา
นี่ฟังก์ชันที่หนึ่งนะอ่าโอเค
แรก ฟังก์ชันที่สองมันช่วยเรื่องของอาการปวดเมื่อย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็มันก็จะมีโตตงอ่าตัวนี้ลดอาการเมื่อยล้านะ
ครับ
ค่ะ
ครับช่วยบำรุงไตแล้วก็พวกเรื่องของระบบสืบพันธุ์แล้วก็สมรรถภาพทางเพศด้วยก็จะ
ค่ะ
อืม
ช่วยได้
ครับ
ตัวที่สองก็คือดอกคำฝอยตัวนี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด
เฮ้ย อืม
ดังนั้นมันจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยบริเวณเอวบริเวณหลังได้ดี
ค่ะ
ตัวที่สามคือขมิ้นชันตัวนี้ช่วยลดการอักเสบนะครับช่วยบำรุงไตด้วยให้ไตเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพ
อืม
อืม
แล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็มันมีคุณสมบัติข้อสุดท้ายคือเรื่องของบำรุงกำลัง
ครับผม
นี่
คือ
นี่แม่
ฟังก์ชันที่สามเลย
ใช่คือคนไหนไตเสื่อมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกำลังมันตก
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
ความแข็งแรงมันตกพวกนี้ก็จะช่วยได้สมุนไพรกลุ่มนี้จะมีอะไรมันก็จะมีกระชายดำ
ครับ อืม
ช่วยในการบำรุงไตบำรุงกำลังขิง
อืม
ตัวนี้ช่วยเรื่องของการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด
อืม
ลดอาการเวียนหัวมึนหัวแล้วก็ปวดหัวได้
ค่ะ
ลูกยออย่างเงี้ยมันช่วยบำรุงร่างกายเสริมภูมิคุ้มกันลดอาการอ่อนเพลียได้ดี
อื
ซึ่งสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยไอ้สิบเอ็ดชนิดเนี่ย
ครับผม
พอเอามาใช้เนี่ยมันจะโฟกัสเน้นไปเรื่องของไตโดยตรงเลย
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีไตที่แข็งแรงเรามีไตที่แข็งแรงเนี่ยสุขภาพเราก็จะดีด้วย
อืม
และตัวนี้ค่ะ
นี
ตัวของแคปซูลคุณผู้ชมมาเป็นสีทองแบบนี้
่
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่สีที่ดีอย่างเดียวนะพี่ชัย
จ้า
เหมาะด้วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่รับประทานในส่วนของการทานมังสวิรัติการรับประทานเจสามารถรับประทานได้นะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงคนที่มีความทนทาน
อือฮึ
ตัวนี้เขาบอกว่าแคปซูลตัวนี้มีความทนทาน ในเรื่องของการต่อต้านการเกิดเชื้อราแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถเก็บได้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงได้โดยที่เขาไม่ละลายติดกัน
แล้วเขาเป็นแคปซูลที่ทำจากพืชด้วยอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมมันแยกตัวกันอยู่ในนี้นะไม่ใช่มาเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนแบบหลายคนบอกว่ายิ่งเห็นโปรโมชั่นวันนี้คุณแบงค์อยากจะซื้อตุนเพื่อใส่ใจในเรื่องของการดูแลไตของเรานี่แหละคุณผู้ชมคะเขาถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีและสำคัญต้องถาม
อืม อืม <laughs> ครับ
ว่าวิธีการรับประทานล่ะคะสำหรับอย่างพี่ชัยกับไพลี่ที่พูดมาเมื่อกี้ก็ค่อนข้างเข้าข่ายนะคะ
อ่า <laughs>
รับประทานรสจัดๆวัยรุ่นชอบมากๆคุณแบงค์รับประทานยังไงดีคะ
ครับจริงๆโดสรับประทานสำหรับคนทั่วไปนะครับในการบำรุงไตให้แข็งแรงเนี่ย
อืม
ค่ะ
เรื่องลดปัญหาเรื่องของไตเสื่อมเนี่ยก็คือรับประทานครั้งละสองเม็ดนะครับสองเม็ดเช้าสองเม็ดก่อนนอน
อืม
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 แค่นั้นเองครับ
โอ้โ
ง่ายๆ
ครับผมก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยอืม
ห เพราะฉะนั้นนี่ไง ระหว่างที่คุณแบงค์พูดไปคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรามีพร้อมอยู่แล้วนี่เลยนี่เลยคุณผู้ชมนะคะสำหรับการรับประทานเพราะอย่างที่คุณแบงค์บอกไปก็สามารถรับประทานได้สำหรับการดูแลตัวเอง
ยังไง นี่ อือฮึ
เราเตรียมน้ำมาพร้อมพี่ชัย
จ้า
ระหว่างนี้ก็ให้คุณแบงค์บอกได้เลยค่ะว่าเหมาะกับใครบ้างอย่างวัยรุ่นเรารับประทานแบบนี้แล้วถ้าในสวสูงวัย
ใช่
อืม
ที่มีอาการเข้าข่ายรับประทานยังไงดีคะ
ครับจริงๆมันเหมาะนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ปัสสาวะ
อืม
ตอนกลางคืน
อืม
ก็คือตื่นมาปัสสาวะเนี่ยตั้งแต่สองครั้งขึ้นไปคือมากกว่าหรือเท่ากับสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของไตเสื่อมไตไม่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ อืม
กลุ่มที่สามคือเกิดมาเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรง
อ่า ตั้งแต่
อ่า
อ๋อ
กำเนิดเลย
เหมือนกับไม่ค่อย
ค่ะ
อืม
สบายง่ายป่วยง่าย
อืมป่วยง่าย
ครับผม
ไม่มีแรงง่าย
ค่ะ
อือฮึ
นะครับกลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่ต้องการในการบำรุงร่างกายให้แข็งแรง
ค่ะ
อืม
เรื่องของทานแล้วให้แบบเหมือนกับชะลอวัย
อา
ให้ดูแบบเป็นวัยรุ่น
อ่
ค่ะ
แก่ช้า
า
อา
นะครับ แล้วก็กลุ่มอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยคือกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
ที่มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนอนยังไงก็ไม่พอง่วงตลอดวัน
เออ อันนี้หาสาเหตุกันไม่ได้ใช่ไหมอา
อืม อืม ใครที่กังวลใจและอยากใส่ใจมากยิ่งขึ้นก็เรียนเชิญใช้ได้เลยตอนนี้กับโปรโมชั่นที่จัดให้ในรายการวันนี้รีบโทรด่วนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้ต้องบอกเลยจริงๆว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการดูแลใส่ใจเรื่องของไตเนี่ยมันมีถึงสามฟังก์ชันแต่วันนี้บอกเลยว่าได้รับความรู้มากมายและวิธีการทริคการสังเกตตัวเองรวมไปถึงหลังจากนี้จะได้สดใสรู้วิธีใส่ใจเรื่องของไตแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณผู้เชี่ยวชาญของเรามากๆขอบคุณคุณแบงค์ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม จ้ะ อืม ขอบคุณครับ
Rabbit shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับสุดยอดสมุนไพรนะคะและสารสกัดอีก สิบเอ็ด ชนิด ถูกรวบรวมมาในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบแคปซูลกับ Life Origin บำรุงไต
เรื่องการดูแลไตใส่ใจไตของเราเป็นเรื่องของสุขภาพที่หลายคนก็กังวลใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบแคปซูลจาก
อืม
Life Origin ที่ช่วยในการใส่ใจไตของคุณได้มากยิ่งขึ้นวันนี้ตัวนี้คือที่สุดของทุกศาสตร์ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูล Life Origin บำรุงไตหนึ่งกระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูลนะครับปกติราคากระปุกละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้พิเศษถ้าสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้หนึ่งกระปุกเราแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งกระปุกรับไปเต็มๆถึงสองกระปุกบรรจุทั้งหมดหกสิบแคปซูลครับราคารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้พิเศษจริงๆนะถ้าคุณโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้คุณรับไปสองกระปุกหกสิบแคปซูลแต่จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์ด่วนมาที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วไทยส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านก็รอรับของได้เลยและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
โอ้โห ดูจากคู่สายตอนนี้เชื่อเหลือเกินค่ะว่าคุณผู้ชม Rabbit shopping ของเราใส่ใจในเรื่องของไตกันอย่างเต็มที่ แต่วันนี้ไม่ได้มีแต่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะยังอยู่กับอีกหนึ่งสาวน้อย สดใส ผู้ใช้จริงของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สดใสมากๆจริงต้อนรับคุณแม่หมวยเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่หมวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสาวน้อยไหมล่ะ
ดูสิดูสีผม
อ๋อ
อ่า
ดูสีหน้าและดูสีเครื่องแต่งกายและดูความกระฉับกระเฉงที่เกิดขึ้นถ้าไม่บอกว่าเดี๋ยวต้องถามว่าอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ครับ
อืม
เจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดถ้าคนกันเองลดหน่อยได้ไหม
ฮะ
ลดได้ค่ะ <laughs> ลดเหลือสิบเจ็ด
โอ้ตายแล้วต่ออย่างนี้เลยเหรอ
เหลือเอาเหลือสิบเจ็ดด้วย
<laughs>
เอาจริงนี่คือวัยเจ็ดสิบเจ็ดนะแต่ดูสมองในการตอบดูปฏิกิริยาปฏิภาณต่างๆคุณแม่ยัง
ค่ะ
ความจำดีค่ะ
ความจำยังดีอยู่ใช่ไหมนี่คือการใส่ใจเรื่องของการดูแลตัวเองมาอย่างตลอดเนี่ยเจ็ด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
สิบเจ็ดปีเอาจริงๆอ่ะคุณแม่ในวัยเดียวกันน่ะเขาก็เป็นโรคไตกันเยอะแล้วนะ
เยอะเลยค่ะเพื่อนเป็นเพิ่งเสียชีวิตไป
เออ อุ๊ย
ไปเผาในวัดวัดแม่นางเนี่ย
เหรอครับไปงานเพื่อนมันเป็นที่เรียบร้อย่แล้ว
<laughs> ใช่ ใช สองเดือนก่อน
เหรอครับ
ฟอกไตเสร็จก็ไปเป็นโรค
อืม
หัวใจตามมา
โอ้โห
เยอะแยะเลยค่ะ
มีการติด
เออ
เพราะว่าพอ
เชื้อต่างๆตาม
เออ
พอเป็นไตแล้วก็จะลามไปถึงตับถึงอะไรเป็น
มา ค่ะ
อ่าอวัยวะสำคัญมันก็โดนไปด้วยอาการต่างๆเรื่องของไตระบบปัสสาวะอะไรแม่มีปัญหาบ้างไหม
เยอะเลยค่ะ ใช่ อ๋อเมื่อก่อนนี้มีค่ะ
มียังไง
อืม
แม่แม่ตื่นกลางคืนนอน
อือฮึ
ตื่นมาฉี่หลายครั้ง
กี่ทีอะที่แม่
อืม
โอ้โห
นับได้
เยอะเลยค่ะสี่ห้าครั้งเลย
เหรอจริง
โอ้
โอ้โอ้ยนอนนอนไม่ไม่หลับสนิทนะฮะ
เหรอ
กว่าจะกลับไป
เหรอ
ใช่
นอนได้ใหม่เนาะแม่เนาะกว่ามัน
อืมอืมอืม
ใช่
จะหลับเอาปวดอีกแล้ว
นาน
อืม
อ่
ใช่ใช่มันเป็นอ
เออเออ
า
ย่างนี้ค่ะ
เออ
อย่างนี้เวลาตื่นมาแม่หมวยมันก็เลยอ่อนเพลียทั้งวันเลยไหม
หลายครั้งเลย อ่อนเพลียค่ะกลาง
อืม
อืม
วันเนี่ยอยากนอนแล้วก็ทำอะไรไม่มีประสิทธิภาพเลย
อ๋อ
อ
คือมันเบลอไปหมด่
เราจะง่วง
า
อ่ะคุณผู้ชมนึกภาพ
จะเพลียอย่างเดียวค่ะ
อ่าอืม
ตามเรานอนน้อยขนาดเป็นวัยรุ่นเราก็เบลอ
อ่ะ ใช่
เออ
แล้วนะพี่
ใช่ค่ะ
ภาษา
ชัย
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นเรียกอื่นอื่น
อ่
เอื่นเอื่น
มึนมึน
า
มึนมึนเลยค่ะ
ภาษาโบราณเรียกก่งกง
ค่ะงงกงเลยค่ะ
อ่า
เอองงงงทำอะไรไม่
อ่า งงงงค่ะ
และตอนนั้นต้องถามแม่หมวยอย่างนี้ดีกว่าพี่ชัยว่าแล้วอาการไหนของตัวเองที่ทำให้รู้สึกว่ามันกวนใจอย่างเงี้ยเริ่มหงุดหงิดกับตัวเองและรำคาญที่สุดเลยตอน
ถูกอืม อืม อืม
อ๋อกวนใจก็คือเราการนอนเรานอนไม่ดีไงฮะเรานอน
ครับ
อ๋อ
ไม่ดีร่างกายเราก็อ่อนเพลีย
อืม
ค่
อืม
แล้วก็สมองก็ไม่แล่น
ะ
อ่า
อืม
อ่า
เริ่มไม่มีชีวิตชีวา
ไม่มีชีวิตชีวาค่ะ
จริงๆเป็นคนชอบต่อปากต่อคำแต่มันเริ่มต่อปากต่อคำกับเพื่อนได้น้อยลงไงเพราะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
เพื่อนจำนวนหนึ่งก็หายไปแล้วและที่เหลืออยู่ก็พูดกับฉันไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
เออใช่ไหมแล้วมา
อืม
ค่ะใช่
เอะใจเรื่องของโรคไตตอนไหนครับแม่
อ้อเอะใจเอ๊ะเห็นเพื่อนเขาเป็นกันแล้วก็ไปฟอกไตอยู่เลยเราไปเยี่ยมเขาอุ้ยตายน่าสงสาร
เออ
แล้ว ร่างกาย
ทรมานเนอะแม่เนอะ
ทรมานค่ะเขาต้องไปวันเว้นวันน่ะ
เออ
อ่
เออ
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
า
เออ
แล้วทำให้เราดูเดินเหินเราต้องไปจูงเขาทั้งที่เขาอายุน้อยกว่าเราสอง
อ่
อ่
ปีนะ
า
เออ
าโอเค
เดินเดินเหินก็จะล้มอะไรอย่างเงี้ย
อืมแม่ก็เลยมองกลับมาที่ตัวเอง
ใช่ต้องดูแลตัวเองแล้วค่ะ
เออ ก็เลยบอกว่าดีที่ยังไม่เป็นแต่ก็ไม่อยากเป็นด้วย
ใช่ค่ะ ไม่อยากเป็นค่ะไม่เป็นแน่นอนเพราะฉะนั้นลูกเขาก็เลยรีบไปหา
เออ อืมนะฮะ
สมุนไพร
อ๋อลูกลูกลูกของแม่เองลูกชายแม่ใช่ไหม
ใช่เขาค่ะค่ะแล้วเขาก็เลยไปหา
อ่า
ก็เลยได้มารู้จักกับตัว
ซื้อ
อ๋อก็มา
นี้
ใช่
รู้จัก
ตัว
รู้จัก
นี้
Life Origin
Life Origin ค่ะ แล้วสมุน
แต่ว่าแม่ก็ใช้เลยดิ
ใช่ใช้เลยค่ะไม่ไม่คิดมากเลยค่ะ
อ่า หรอวันละสองเม็ดอะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลย
เนี่ยตื่นเช้ามาทานเลยก่อนนอนทานอีก
อืม เออ อ่า
หลับสบาย
อ่า
ไม่อ่อนเพลีย
เออ
ตื่นมากระปี้กระเป๋ากลางวันสดชื่นไปร้องเพลงได้
เออ ก็คือแม่ใช้ทุกวัน
โอ้โห
ใช่ใช่
วันละสองแคปซูล
ใช่ค่ะ
แล้วใช้อยู่นานเท่าไหร่อาการปวดหลังปวดเอวอาการอื่นๆมึนๆงงๆเหรอ
โอ้ยหนึ่งเดือนก็ได้ผลแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
รู้เรื่องกับตัวแม่เองเลย
รู้เรื่องเลยค่ะ
อ่า
นี่ไงเพราะฉะนั้นหลายๆคนบอกว่าโอ้โหงั้นเดี๋ยวให้แม่หมวยรับประทานให้ดูดีกว่า
ทานเลยนะ
ทานเลยครับแม่
ได้เลยค่ะ
อ่ะ
แล้วแคปซูลที่แม่แม่ใช้อยู่แม่ทานอยู่ตอนนี้เป็นแคปซูลที่ทำจากพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเป็นเป็นผู้สูงอายุไม่รับประทานเนื้อสัตว์ไม่กินเออเขาเรียกกินเจ
ค่ะ ค่ะกินมัง
กินวีแกนกินมัง
ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็บอกว่าสามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็มใจด้วย
ใช่ค่ะ
คือคุณแม่ทาน
อืม
เต็มใจค่ะ
แล้วกลืนง่ายมากๆคุณผู้ชมคะรับประทานได้อย่างง่ายดายเพราะอย่างที่พี่ชัยบอกไปเนาะคุณ
อืม
ใช่
จ้ะ
แม่เจ็ดสิบเจ็ดนะ
ค่ะ
ใช่
รับประทานไปได้ง่ายๆแบบนี้เลย
เออ
ไม่มีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายด้วย
อ่
เหรอฮะ
แล้วสดชื่นด้วยเดี๋ยว
า
เออ
แป๊บเดียวกระปี้กระเป๋าเลย
เออ
ที่เพอร์รี่บอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะว่าเป็นแคปซูลแบบเจลาตินแพงกว่าตามท้องตลาดทั่วไป
นี่ไง นี่ไง
รวมไปถึงเน้นย้ำคุณผู้ชมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จาก Life Origin มีผลงานวิจัยรองรับเรื่องของมาตรฐานเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถ รับประทานได้อย่างแม่หมวยมั่นใจได้แบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
มั่นใจถึงขนาดที่ว่าเปลี่ยนแปลงไปวันนี้แม่พร้อมแล้วนะถ้ามี music ขึ้นมาพี่ชัย
ยังไง อ๋อจริงเหรอ
แม่จะไม่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามี music มาใช่ไหมถ้างั้นเชิญแม่ไปที่ฟลอร์
music มาแม่พร้อมขยับนะ
พอค่ะ
แบบเชิญแม่ไปที่ฟลอร์นิดนึงได้ไหม
ได้เลย
ได้ค่ะ
แม่จ๋า
ได้เลยฟลอเฟื่องฟ้าเลย
มาฟลอร์ด้วยกันหน่อยมาฟลอร์ด้วยกันหน่อย
สุด
เอามาเต้นเลย
เอาเต้นด้วยกันหน่อย
ๆนี่เลย
อ่ะ
เอาพร้อมยังจ้า music มาจ้า
อ่ะ
อ่า
โอ้โห ไป
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยพี่ชัย
อ่าเอาแม่หมุนแม่หมุนแม่หมุนอ่า
ต้องหมุนข้างนี้ค่ะ
อ่าหมุนข้างนี้อ่า
อ่า
อ่าโอเคเอาแม่เอาแม่เอาแม่ทิ้งตัวแม่ทิ้งตัวทิ้งตัวหน่อยทิ้งตัวเออ
อ่า
เออเอาสองทีขอทีเดียวให้สองทีอ่า
อ่า สุดยอด
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่
สุดยอดจริงๆ
เอาจริงนะถ้าพ่อแม่ทุกคนนะเคลื่อนไหวตัวได้แบบนี้นะเอาจริงหายห่วงเพราะงั้นวันนี้แม่หมวยมาโชว์ศักยภาพตัวเองขนาดนี้
ค่ะ
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องสวหรือว่าเป็นวัยทำงานก็แล้วแต่
ค่ะ
ใช่
นะวันนี้จัดไปเลยนะครับกับ Life Origin ของเราหนึ่งกระปุกนะบรรจุสามสิบแคปซูลนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อกับเราในรายการสดตอนนี้เลยนะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกซึ่งตอนนี้สายกระหน่ำมากทั้งหมดได้ไปถึงหกสิบแคปซูลนะราคาเต็มคือ
ค่ะ ถูกต้อง
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้สองกระปุกนี้หกสิบแคปซูลนี้จ่ายเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบบาทครับผ
สุดยอดจริงๆวันนี้ขอบคุณในเรื่องของการมาแชร์ประสบการณ์รวมไปถึงการโชว์สเต็ปให้เราดูจากแม่หมวยมากๆขอบพระคุณค่ะ
ม นี่ขอบคุณแม่หมวยครับขอสุขภาพแข็งแรงนะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะและอย่างที่พี่ชัยบอกไปคุณผู้ชมขาใส่ใจดูแลสุขภาพของไตใส่ใจตั้งแต่วันนี้กันเลยดีกว่านะคะกับ
ครับ
Life Origin วันนี้เน้นย้ำนะหนึ่งแถมหนึ่งตุนได้ตุนเลยค่ะพี่ชัย
จ้า
แต่ว่าวันนี้เนาะเวลาหมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ Rabbit shopping วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูล Life Origin บำรุงไตหนึ่งกระปุกบรรจุสามสิบแคปซูลนะครับปกติราคากระปุกละเก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้พิเศษถ้าสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้หนึ่งกระปุกเราแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งกระปุกรับไปเต็มๆถึงสองกระปุกบรรจุทั้งหมดหกสิบแคปซูลครับราคารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้พิเศษจริงๆนะถ้าคุณโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้คุณรับไปสองกระปุกหกสิบแคปซูลแต่จ่ายเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ด่วนมาที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วไทยส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านก็รอรับของได้เลยและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย